สวัสดีครับ มาเบิ่งชาวบ้านเพิ่นยกยอนะครับเนาะ ได้ครับปลา เป็นปลาหมอครับ มีปลาหมอ มีปลาสลิด ปลามันนอกน้ำครับ มื้อนี้ฝนตก
ถ้ามาตอนนั้นฝนตกนะ โอ้ย เจ้าอะ
แต่ว่าถ้ามาตอนฝนตกใหม่
มันคัก
เต็มถุงเลยครับ ถุงนี้ บ่าวหวานก็บ่ค่อยได้ออกหากินครับ ตอนนี้ เข้าถึงห้องก็นอนอย่างเดียวนะครับ
เลิกงานฮอดแต่มา มาแต่ตอนฝนตกไว้ จักว่าตอนทุ่งนี้
เดี๋ยวรอลุ้นนะครับเนาะ เพิ่นบ่ได้ใส่อาหารล่อครับ เพิ่นว่าปลามันนอกน้ำว่าซั่น
ปลาคอปลาดุก
อ๋อ ได้ครับ บาทละโต บาทละโตนะครับเนาะ
ละโตก็เอา
ปิ้งเนาะ
เอามาบ่หันนั้นน้ำเด้ หาเฮ็ดงานเด้นะ
จะเป็นอยู่บ้านนอกเฮาก็ปิ้ง
โอ้ ปิ้งย่าง
ใส่เกลือปิ้งแซ่บๆ นะครับ ปลาหมอ โอ้ แม่งามๆ เลยครับ
โอ้ ครั้งที่แล้วแห่งตัวใหญ่คักเลยเจ้าอ่ะ สุดขีดมันเลย อันน้ำมาใหม่ๆ ตอนนั้น
หลายครับพี่น้อง
โอ้โอ้ โอ้ ค่อยสะออนปาน ค่อยจนว่า ค่อยบ่อยากกลับฮอดบ้าน
ดูนะ หลายหลาย
หลาย อันนี้คือฮอดแต่มาบางได้เนี่ย 6 โมงบางนึงไป ยกมากี่บาทเนี่ย ลูกมันก็
บรรยากาศคลองถนนนะครับ มันจะเป็นคลอง ปลาบ่หนีไปไสหรอกครับ ก็ช่วงหน้าหนาวเพิ่นก็ยิงปลากันแซว
ปลามันอ้วนจังตัวใหญ่ปลานะ โอ้ย ปีกายเขาได้ปลาดุกว่าซั่นเด้อ ปีนี้เขาบ่ได้กินว่าปลาดุกปีนี้
บรรยากาศรอบนอกครับ พื้นที่สีเขียวเท่านั้นเลยครับเนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เกี่ยวหญ้าไปให้งัวแล้วครับเนาะ อันนี้เพิ่นก็บ่ได้สนใจกันเท่าใด
เจ้าอยู่จังหวัดใด
ผมอยู่สระแก้วครับผม
ที่
ครับ
สระแก้วกับป่าไร่อยู่นี่ล่ะ
ครับ
มาค่ำ
ครับ บรรยากาศ พอดีบ่าวหวานจะไปเข้างานพอดีครับ พอดีมาจอดเบิ่งเพิ่นถ่ายเบิ่ง บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศในเขตอำเภอพานทอง ส่วนหลายจะเป็นพื้นที่ว่างเปล่า ก็เป็นพื้นที่โรงงานนะครับ ไฮ่นาก็บ่ค่อยได้เฮ็ดกันแล้วล่ะตอนนี้ ข้าวบ่มีราคาแน่ พื้นที่น้ำบ่อุดมสมบูรณ์คือแต่ก่อน มันก็บ่ค่อยได้เฮ็ดกัน เอามาลุ้นกันอีกบาทหนึ่งครับ
โอ้ แล่นไปแล้ว โอ้ย ได้บ่เนาะ บ่คือดอก แล่นลงไปแล้ว เสียฟังหยังวะ
หลุดไปตัวหนึ่งนะครับ
บ่ทันปลา ได้มาตอนฝนตกบ่ายๆ นะ เขาบ่ให้หยุดงานนะ
<laughs>
เฮ็ดก่อสร้างเนาะ ก็เราเสียดายวะ
พอดีฝนมันตกนานแล้วปลามันก็
มันก็ไปแล้ว ถึงเพิ่นก็ตึกแหแล้วเนี่ย หอยเพิ่น
อ๋อ มีคนมาตึกแหก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกทีนึงนะครับ บ่าวหวานก็จะได้พอแค่นี้ครับ แค่ 4 นาทีเป็นคลิปสั้นๆ นะครับเนาะ บ่ได้ลุ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งในถังอีกเทื่อนึงครับเนาะ เบิ่งในถังอีกเทื่อนึง
ถ้าเจ้ามาเห็นตอนนั้นเจ้าก็สิสะออนคักเนาะ ตอนได้หลายๆ เนาะเข้มเนาะ ตอนแม่ได้คักๆ นะ
ถือว่าเยอะนะครับ
โอ้ย
แค่นี้แหละครับผม บ๊ายบาย